สู่ช่องเจ๊ตังคนผู้ไทย แต่ว่ากับ เอฟ ซี ให้มาตามก็เลยมาตามสะก้อนมื้อนี้แม่ก็อยากฟังจากปากแม่คือเก่าหั่นล่ะ ว่าได้ตัวใดว่าให้มาตาม พ่อสปอร์ตเนาะพ่อหวัดดีค่ะ
ครับสวัสดี
เว้าสู่เพิ่นฟังแหน่แม่จักหานาทีเนี่ยเพื่อมักตัวใดเนาะ
นี่ล่ะคันจังซี่ล่ะคันคันคันเข้าแล้วเข้าเร่งๆคันบ่เข้าก็มิดตัดบ่ฝันเลยบัดนี้
เป็นจังไดพ่อ อืมคันเขากับเขาเด้งเด้ง
คันเข้าเข้าเร่งๆมาโลด
ถ้าบ่เขานี่มีจัด
<laughs> มีดฮอดบ่มาใกล้
โอ้
ธรรมดาคันมันมันนั่นมาโลด
เอ้าวังเสางวดกับงวดเดียวนึงเนาะ เพิ่งจะผาดนึงเนาะ
แต่เอฟ ซี เพิ่นบอกว่าให้คุณพ่อสปมาขอแนวทางกับคุณพ่อสปอร์ตแน่
เอาพ่อ
มัน
นะครับ
พ่อเก้าอี้มานั่งนี่ก็ได้
บ่บ่ฝัน เอ้า
ใกล้ๆทะเบียนรถงามนี่ไหม
ใช่ล่ะ
นั่นเก้าอี้พ่ออยู่ผุนสีแดงวะ
เดี๋ยวเดี๋ยวมา
อ่ะพ่อนั่งนี่ละ
ฟังเลขมักนะครับ คุณพ่อของเราเพิ่นมาฝันนะครับแต่ว่าเพิ่นมี
เอามองนี่ละพ่อ
เด็กมักในใจนะครับ
มองทะเบียนรถงามนี่ละ
มาวันนี้นะครับ คุณพ่อเพิ่นอาจจะบอกโตเก่าก็ได้ที่ความฝันนะครับ
เอาพ่อย้ำมาอยู่กลางๆรถ
ความฝันในงวดที่ผ่านมาที่ยังบ่เข้านะครับ
โอเคเอาละโอเคเลย
อ่ะ มารอติดตามนะครับ
มัน มันเป็นจั่งใดมันบ่ฝันเนาะ <laughs> คัน
ครับ บ่ฝันกับเราบ่เป็นเนาะพ่อเนาะ
ก็
คันคือแต่เก่ามาหั่นเลขออกมื้อนี้มื้อรุ่นมามันก็สิฝันต่องวดต่องวดจั่งซี้
ค่ะ
ครับ
คือถูกกันมาถูกต่อกันมาสามงวดสี่งวด
อืม
มันสิบอกต่อกันจั่งซี้โลดบัดนี้มามางวดนี้บ่บ่ฝันบ่เกี่ยว
ครับ
จ้ะ
มันเป็นจั่งใดพ่อมันเสียใจวะ
บ่มันมันจั่งเป็นจั่งซี้ล่ะ
<laughs> มันบ่ได้นั่น
คันมาแล้ว เป็นจั่งใดบุ <laughs>
อื
แล้ว
ม
แต่ เอฟซีเพิ่น
พ่อมีตัวมักอยู่บ่ มีตัวมักคิดอยากมักตัวนี้บ่จั่งซี้นะค่ะบ่ฝัน
คิดมักก็มักนำเลขของยายพู้นแหล้ว
อืม
โอ้ค่ะ
พ่อบ่ฝันแต่ว่ายายนี่ฝัน
อือ ครับ
ยายเพิ่นเล่าให้ฟังว่าจั่งใดแหน่
ก็ตั้งแต่มื้อพู้นเล่าให้กันฟังแต่มื้อพู้นล่ะก็คิดมักตั้งแต่มื้อพู้นล่ะเลขเว้าพื้นเลข
ค่ะ ค่ะ
ครับ
เลขก็มักนี่แหล้ว
อืม ตัวใดพ่อ
สามสี่
ตัวนี้
โอ
กับ
้
กับเจ็ดสามนี่แหละ
ครับ
โอ
ที่ว่าอั่น
ใส่พ่อตัวใด
้
เรือนเก่าพู้น
ครับสามเจ็ดเจ็ดสาม
สี่ไม้ก็ดูพ่อตัวใดพ่อ
เนี่ยมักตัวนี้ล่ะ
กับสามสี่สี่สาม
โอ้ มักตัวนี้บ่
เออแล้วบัดนี้อั่นอันเรือนเก่าหั้นคันฝันเห็นยามใดมันออกมันมันเจ็ดสามมาแต่กี้น่ะ
ครับ
ค่ะ
ค่ะ
เพิ่นว่าเพิ่นเอารถขึ้นเรือนหลังเก่า
อืม
อืม
คันฝันพ้อยามใดมันออกหั้นนะเรือน
ครับ
แต่ว่าก็คิดมักตัวนี้ล่ะ
ตัวที่ขึ้นมากขึ้นตัวนี้
เจ็ดสามสามเจ็ดสามสี่สี่สามเนาะพอเนาะ
ครับ ครับ
อันเลขเก่าเป็นยังไงเลขเก่าเฮามันจะตามมาอีกบ่ครับพอส่วนที่เคยพอเคยฝัน
มันบ่บ่เกี่ยวเลยแหมบ่ฝันบ่หยัง
บ่ครับ
ซื่อๆอยู่
งวดที่ผ่านมาคุณพ่อให้ตัวใดก่อนคุณพ่อ
แม่นหยังก็เลยลืมแล้ว
ห้าสามสามห้าแม่นบ่พ่อ
ครับ
ห้าสาม
ห้าสามนั่นล่ะเลขเลขห้าสามแบบ
ครับ
ห้าสามกับ
มักหลายงวดว่างหนึ่งนี่
ห้าสามกับอีหยังก็ฮะ
ลืม
แปดเจ็ดสี่บ่เฮ้ยหยังเกาะ
ไอ้
เจ็ด
สี่เจ็ดแปด
สี่เจ็ดแปดเนาะแม่เนาะ
เออสี่เจ็ดแปด
งวดที่แล้วเนาะสี่เจ็ดแปดนะ
วันนี้นะครับ
แล้วเจ็ดแปดสี่
นั่นเจ็ดแปดสี่
เจ็ดแปดเจ็ดแปดสี่สี่เจ็ดแปดนี่ล่ะ
วันนี้อาจจะตามมางวดนี้นั่นแหละ
เลขรถเพิ่นนั่นล่ะ
อ๋อ ค่ะ ก็คือพ่อฝันเกี่ยวกับทะเบียนรถเนาะพ่อเนาะงวดที่แล้วเนาะ
ฝันฝันแล้วมันเป็นหยังนี่คือจั่ง
อ่า
แต่เก่ามันก็จั่งออกตรงเป๊ะแล้วมันเป็นคือจั่งเป็นจั่งซี้
ค่ะ แต่เก่ามันออกตรงเป๊ะ
ครับ
แต่ว่างวดนี้เป็นจังไดบาทนี่
คันฝัน งวดนี้บัดบ่บ่ฝันบ่หยัง
เป็นปก
มักนำยายเนาะ
ธรรมดาคันเพิ่นมามันรู้จักโลดเดะคันเพิ่นเพิ่นมาหาหั้นรู้จัก
ค่ะ
ค่ะ
โลด
เอฟซี
แนวนอนอยู่นี่เนาะคันมาเพิ่นสิมาเว้าอยู่เลาะหูเพิ่นนอนนี่โลด
ค่ะ
โสกันมาโลด
อ๋อ ค่ะ
ยามมานี่เพิ่นโซกันมาเลยบ่
โสกันมาเลย
อืม
แล้วก็มาค่อนสิแจ้งมื้อใดหั้นมาเว้ามื้อใดหั้นแม่นโลดสิฝันค่อนสิแจ้งฝันแล้วก็ได้ตื่นพร้อมมันมันแม่นโลดน่ะซุเที่ยน่ะ
ฮะว่า อ๋อ
สามบ่แม่น
ถ้าฝันมานี่ขวัญสิแจ้งแมันบ่อืม
มันบ่ ซุเที่ยมามีแต่ค่อนสิแจ้งนะที่ถูกถูกมาดู๋ๆน่ะ
อืม แม่หวานมาเว้าสู่ฟังแหน่ฝันนี่จักหานาทีแหน่
<laughs>
เอฟซี
อ้าว
รออยู่
อ่ะเดี๋ยวถามจาก
นั่งน้ำกันนี่
เอาเอา
ปากของคุณพ่อ
ล่ะพ่อนั่งน้ำ
ฮะ
ก่อน
กันนี่ล่ะ
เดี๋ยวเราฟังกับแม่หวานนะครับ
นั่งน้ำกันนี่ล่ะเห็นทั้งสองคนเลย เพราะว่าอัน เอฟ ซี ว่าไปตามให้แน่โค้งสุดท้ายว่าซั่น
อ่ะ
เจ
แพ็คคู่มันนี่แพ็คคู่
เออ เอาคู่นี่ล่ะ เอฟซี
สำหรับตัวเลขของพ่อพ่อมักสามเจ็ดเจ็ดสามกับสามสี่สี่สามมาพ่อ
มามานี่ล่ะ
ครับ
ตัวนี้แต่ว่าบัดนี้กับตัวนี้
ถ้าสามตัว ครับ
นี่ซับกันมานี่
อ๋อมักตัวนี้บ่พ่อ
ครับ
มันมันอยู่ในเลขทะเบียนรถหมดแหม
โอ
ครับ
้
ถ้าเอาสามตัวเอาตัวใดก็พ่อเจ็ดสามสี่เลยบ่
สาม บ่แม่นคันว่าเพิ่นผมใจผมมักยาวพี่
ครับ
สองสามสี่
คันเลขสามตัว
สองสามสี่เลย
ครับคันเลขคันเลขคันมักเลขสิมักเลขสอง
อืม
สาม สี่ตัวนี้
ครับ
ค่ะ
ค่ะ
แต่ว่าตัวตัวนี้นี่เจ็ดสามนี่ มันไปตรงกับเลขทะเบียนบ้านที่ว่าได้ฝันว่า
ยายฝัน
เอารถไปเฮียน
เอารถขึ้นบ้านนี่ยังไงบ่
เออเฮียนหลังเก่า
อ๋อ
เดี๋ยวมาฟังจากปากกับแม่หวานน้ำกันนะครับ
ฝันยามใดมันออกยามนั้นได้เลขบ้าน
ครับ
เลขที่บ้าน
อืมค่ะ
ฝันยามใดออกยามนั้น
เออคันเราฝันยามใดคันฝันเกี่ยวบ้านเกี่ยวเฮียนออกโลด
ตัวใดพ่อ
เจ็ดสามเนี่ย
เจ็ดสาม
อ๋อเจ็ดสาม
บัดนี้ฝันว่าเอารถคันนี้ไปขึ้นเทิงเฮียนหลังนั้น
ค่ะ
อ๋อ
มันเลขทะเบียนบัดอันนี้บัดนี้
ค่ะ
เออ คืออยู่ได้แหละเนาะเจ็ดสองเจ็ดสามเจ็ดสี่
มันอยู่นำกันหมดเลย
ครับ
คือมันสิออกอยู่นี่อีหลีบัดนี้แต่ว่าใจมักตัวนี้มักทุกสองตัว
เลขออกอยู่ในวงนี่แหละ
แน่
มันออกอยู่ในนี่ล่ะ
เลขออกอยู่ในรถคันนี้แหละแต่ว่า
ครับ นั่น
แน่อีแม่บอกว่าออกอยู่นี่
ผู้ใดมีดวงก็สิตัดถือคือว่านั่นน่ะ
ครับ
ว่าจะไดก็แม่
แต่ว่า
มันออกอยู่ในคันนี้บ่
เลขมันออกอยู่ในรถคันนี้แหละเนี่ยแต่ว่ายายว่าสิซื้อลูกสาวว่า ให้อีแม่ซื้อเจ็ดสามนั่นเด้อว่าซั่นลูกว่า
อืม ให้แม่ซื้อเจ็ดสามน้ำเด้อ
อ๋อ แม่นเพิ่นก็ว่าคันเพิ่นก็ว่าสิซื้อเลขงวดนี้เพิ่นว่าคันเพิ่นซื้อเพิ่นสิซื้ออัน
เจ็ดสามมันก็อยู่ในเลขรถดิ <laughs> มันอยู่ในนี่เหมือนบ่
เพิ่นสิซื้อเจ็ดสาม
ค่ะค่ะแม่
เจ็ดสามกับอันเจ็ดสองเพิ่นว่าเอามันก็เลขรถแม่ได้ล่ะหมีกูก็ฝัน
อืม
หลังจากเลขออกแล้วกูมาฝันเกี่ยวว่ากูขี่แม่บ้านหาแม่ตู้นั่นล่ะฉันเจ้าฝัน อันย่ำไหนมันออกเลขบ้านเลขที่แม่ตู้โลดว่าซั่น
รถคันนี้
บัวคันฝันเกี่ยวเฮียนหลังนั้นย่ำใดมันสิออกบ้านเลขที่แม่ตู้โลด
อืม
คนก็ว่าคนสิซื้อเจ็ดสามอยู่แล้วว่าซั่นนั่นว่า
ค่ะแม่
แม่นลูกสาวมันเมียบางนึงนี่
นี่ละทะเบียนรถใหญ่นี่ เพิ่นเพิ่นก็ว่ามันขวมมันบ่ฝันว่ามันขวมมันออก มันออกห้าสี่หนึ่งเนาะ
โอ้ฝันว่ามันขวม
เออเจ้าก็ดันนวดห้าสี่หนึ่งอ่ะ
อืมผู้ใดเป็นผู้ฝัน
เนี่ย
อืม
คันเพิ่นฝันเกี่ยวรถยามใดก็ยามนั้นว่า
โอ้แม่หวาน
อืม
เราได้สองร้อยอยู่
สองร้อยนึง
โอ้แน่นอน <laughs> เห็นหน้าซื่อๆจังสีบ่ธรรมดาตัวนี้
ได้สองร้อยอยู่แบบนั้น <laughs>
ฝัน ว่ามันน่ะหลานพาขี่ไป
ค่ะแม่
มันเลยสิความลงมา มันบ่ความมันเลยยกปีกขึ้นจังซี่
จ้า
อืม
ยายก็เลยซื้อสี่หนึ่งหนึ่งสี่
ค่ะแม่
กับห้าหนึ่งหนึ่งห้ามันได้สองร้อยน่ะ
ค่ะ
จ้ะ
มันออกสามตัว
อันนี้การ
สามตัวเลยเนาะ
รถคันพ่วงเพิ่นน่ะก็ฝันเกี่ยวก็เลยฝันว่าขี่ไปไสก็ไปบ่ได้ก็เลยยายก็เลยมาซื้อหกเจ็ดเจ็ดหกมันก็ออกต่องวดได้
ออกสามตัว จำได้ว่า
จ้าแม่
สองงวด
ตัวกันมันหกเจ็ดเจ็ดมันบ่ล่ะ
ค่ะ
ฝันเจียวมันมันก็ออกหกเจ็ดว่าจักงวดได้จักงวดหรอเฮ้ยหกเจ็ดนี่
อัน ลูกสาวว่าให้
บ่ทันโดนเด้
แม่นค่ะ บ่ทันโดน
ซื้อเจ็ดสามหันละเว่าให้เพิ่นฟังเพิ่นเลยว่าอีแม่
เออก็ก็รถคันนั้นคันฝันเจียวอย่างนั้นออกรถเนี่ยว่า
อยู่ใดคนว่าสิซื้อเลขเจ็ดสามได้งวดนี้ว่าซั่นยายก็เลยเว้าให้ฟังว่าแม่ฝันนั่นหาแม่ขี่รถคันนี้แม่บ้านเด้อนี่อัน
ค่ะ
ไปแล้วแม่ตุเตว่าเอาขึ้นเทิงเฮียนเด้อของค่อยสิบ่เสีย เขาค่อยสิบ่ลักว่าซั่น
ให้เอาขึ้นเทิง
อืม
ยายก็เลยเอารถขึ้นไปบัดนี้สิหิวลงมาสิขี่ไปธุระหิวลงมาแล้วขึ้นแล้วยันสตาร์ทติดแล้วสตาร์ทเมื่ออีหลาน้อยนั่นแล้วว่าแม่สิไปไสแม่ไปธุระข้าวเดียว ให้ไปนำมันก็เลยแล่นขึ้นกดรถเลย
อื
ก็ขึ้นรถแล้วก็พาหลานไป
ม ค่ะ
ไปแล้วไปซื้อแล้วกลับมาแล้วก็มาจอดนี่สิเอาขึ้นเทิงเฮียนอยู่
ค่ะ
ก็ในความฝันนั่นเลยว่าเดี๋ยวอันเสียรถขึ้นไว้อยู่ว่าซั่นว่านะก็เลยเฮ็ดอย่างอื่นก่อนแล้วบ่ทันเอารถขึ้นรอบสอง
อืม ค่ะแม่
แต่ว่าเลขนี่ตามยายเบิ่งอยู่นี่เลขอยู่ในรถคันนี้เดี๋ยวนะมันไผสิมีโชคกันแท้แม่น
ขั้นใดแม่สี่ก็รู้แม่ ขั้นใดสี่ตัวใดแม่
นี่
ฮะ
เจ็ดสองสามสี่เนี่ย
เจ็ดสองสามสี่พี่น้อง
แม่นเลขรถอยู่ในรถคันนี้แหละเลขงวดนี้
นะขยายให้ เอฟ ซี เบิ่งชัดๆกันเด้อ
แม่จับแยกให้แน่ครับสามตัวสองตัวอย่างเงี้ยครับเนี่ย
ตัวนี้เด้อพี่น้องเด้อ
ยายสิซื้อเจ็ดสาม
เจ็ดสาม
แม่นเจ็ดสามแล้วก็สามสี่
ครับ
เจ็ดสามสามสี่ป่ะแม่
เลขสามตัวก็สิซื้อห้าสามสี่
สามตัวในหาสามสี่
แม่นว่าเอารถขึ้นตั้งเฮียนเฮียนมันก็หอหาหอหกนะ
ครับ
อืม
ยายตีว่าก็สิซื้อไว้เว้าพื้นสิซื้อหนักกันสิเอาสามสี่นั่นแหละเลขสองตัวน่ะแล้วก็เจ็ดสามนั่นแหละ
อืมจ้ะ จ้ะ
โอ้
ห้าสามสี่
ตัวนักก็มีอีแม่ว่า
แม่น
สามสี่เจ็ดสามนะแม่เนาะ
ตัวนักตัวนักตัวใดแม่ตัวนัก
แม่น นะก็สิซื้อสามสี่กับเจ็ดสามบ้านเลขที่ยายนี่ล่ะ
สามสี่กับเจ็ดสาม
แม่น
ตัวนัก
ซื้ออยู่บ่บ่ฝันก็สิ ฟังเมื่อก่อนมื้อไหนสิบสี่ มื้ออื่นสิบห้าหานอนฝันหามาฝันมื้อแลงหาเพิ่นนั่น
ให้มาอีกมือใดนี่ ให้มามือใดแม่
จังว่าให้ แล้วแต่สะดวกยายฝัน
สิบห้าบ่
ก็สิได้เว้าให้ฟัง
สิบห้าตอนแรกเนาะครับเนาะ
สิบห้า
สิบหกบ่
โอ้ยจะไปว่าสิถูก
สิบหกกับเสาร์
สิบหกก็ออกบ่แม่นบ่
สิบหกกะเช้าฮะ
ก็ตอนเสาร์แล้วสิบหกเนาะ
มาตอนเช้าเลยบ่แม่หวาน
เอาสิบห้าสักครับสิบห้าตอนแรก
สิบห้ายามมื้อแลง มื้ออื่นนี่ได้สิบห้า
ก็แม่น
เออ
เนาะแม่
แม่น
ค่ะ
สิบหกเสาร์บ่ทันหรอกครับบ่ทันบ่ทัน
อัน
เอาเบอร์เอาเบอร์โทรไว้เธอแล้วฝันสิได้ขี่มาวันที่สิบหก
ยามมื้อแลงอั่นยายนอนยายก็จมปากจมคออยู่ดอกแต่ว่า
ค่ะ
มื้อแรงกับฟันเนาะแม่เนาะ
แต่ว่ายายก็ปรากฏว่าดีอยู่เดะฝันรอบนี้ฝัน
ฝันดีบ่ค่ะ
ไปไสก็มีแต่ได้กินได้อยาก
ค่ะ
เอามีแต่เอากับเอาเอาของเขา
อ๋อ ฝันดีเนาะค่ะเนาะได้
อืม
แม่นไปหยังไปก็ได้กินลื่นคน
กินได้อยากเนาะค่ะยาย
อืม
โอ้บ่ค่ะ
กินแล้วก็คือในใจว่าอั่นโอ้ยเขาสิบ่ว่ากูเป็นคนตะกาบ่หั้นกูคือกินอ้ายแต่ว่าซั่น
อืม เป็นสู้ซกบ่
กินว่าแต่ว่าเขาหาหยังลงกินก่อนหมู่บ่เคยสรวดจั่งซั้นว่าซั่นนั่นน่ะในความ
<laughs> ค่ะ
ค่ะ
ฝันหูเมียขึ้นมาก็คิดว่าเจ้าของฝันดี
จ้ะ
บ่ได้ว่าเจ้าของอันนั้นดอกคือเมียขึ้นมาก็ฝันว่าฝันดีโลด
ในฝันว่าเฮานี่ฝันดีแล้วล่ะฝันได้กินได้อยู่นี่เนาะ
ไป ไปไสไปพ้อเขากินน่ะก็กินคันว่าไปพ้อซี้นงัวซี้นควายแนวบ่มักก็เอาของเขาก็ดอ
ทั้งเอาทั้งกิน
อืม
กินแล้วเอาพร้อมจนในกิในฝันนั่นจนได้ว่า
โอ
เอา
้
เขาสิบ่ว่ากูเป็นคนส่วนรวดกินบ่หั้นนี่ว่าซั่นในความฝันน่ะ
ค่ะแม่
เมียขึ้นมาเจ้าของก็ตีว่าเจ้าของฝันดีโลดื
อ ม
ตอนว่าได้อยู่ได้กินจะไม่โชค
อ่ะฝัน
มีแต่ได้กิน
เหรอครับ
อืม
อืม
หลังจากฝันเกี่ยวเพิ่นแล้วเนี่ยมีแต่ไปไสก็กินอยู่เพราะฉะนั้นหาบ่ค่าไปกับตา
เลขงามอยู่ได้ล่ะ
ไปแต่ผู้เดียว
เลขงาม
ทะเบียนรถเรางามอยู่เด้อ
สามสี่น่ะงามอยู่เดะค่ะ
พี่น้อง
จังอัน
แล้วแต่ผู้มักดอกว่าแต่ว่าผู้ขานี่ว่างามอันสำหรับส่วนโตได้เว้าสู่ฟังเนาะ เอฟ ซี เนาะพ่อเนาะ
อืม
พ่อมักบ่
มักแล้วมักมัก
พ่อมักตัวใด
มักสองคู่แล้วมักสามสี่กับเจ็ดสาม
มักสามสี่กับเจ็ดสามเนาะค่ะพ่อ
พี่น้อง
ครับ
พิจารณาไว้เด้อผู้ใดที่เขามาติดตามรับชมนะคะตัวเลขนะคะ
ค่ะ
ทะเบียนรถเจ็ดสองสามสี่เจ็ดสองสามสี่ตัดเลนหมุนเอาเบิดสุดโตเลยอยู่ในนี้ เนาะแม่
ผู้มีดวงก็สิเพิ่นสิได้หลายอยู่นี่ผู้มักเล่น
เนาะ
มันก็สิตัวเขาเจ้ามักมันสิ
แต่ว่ายายก็
อืม
มันเขาเจ้าสิได้หลายอยู่
ยาย
เนาะ
แต่ลูกสาวก็สร้างไว้บ่แม่
แต่ว่าออกเด้ ออก
มั่นใจบ่พ่อ
อัน
ออกคันฝันจั่งซี้ออก
มัน
บ่ทันได้แก้ความ
อ๋อ
มันรู้สึกว่ามันดีเนาะค่ะเนาะเราฝันแล้วเราเรา
ฝันให้เพิ่นฟังดอกเพิ่นถามว่า
ขอให้โชคให้หมาน
ได้กินได้อยากนี่มัน
อีแม่คนว่าสิซื้อ
พี่น้อง
สบายใจไหมคะ
เลขเจ็ดสามกับเก้าสี่เด้ว่า
เออ
ครับ
ซั่น
คันว่าฝันว่าจั่งซี้มัน
เจ็ดสองสาม
ก็เลยแก้ความฝัน
บ่เคยพลาดเอารถรถอยู่ในนี่ว่าแต่ฝันคันใด
ให้เพิ่นฟังเพิ่นก็เลยโอ้ยแม่เจ้าซื้อแหน่เด้อแม่นอยู่ใดข้อยก็ว่าข้อยสิ
เอาคันนั้นก็คันฝันเห็นก็ออก
ครับ
ซื้อเจ็ดสามอยู่ว่าซั่น
คันนี้ก็เห็นก็ออก
ฝันฝันฝันแบบนี้พลาดยากสิบ่พ่อ
พลาดยากแล้วบัดนี้จั่งสิมาคันสิมาจับคู่จั่งซี้นี่
ค่ะ
ถือรถ
อืม
แต่ว่ามันสิถือตัวได้ตรงๆเท่านั้นล่ะนี่ตัวนี้กับตัวนี้
ค่ะ
อันลูกสาวเพิ่นก็ว่าอยู่ให้ซื้ออีแม่ซื้อเด้อเจ็ดสามว่าซั่นคนก็ว่าสิซื้ออยู่เดะมันเจ้าบ่ฝันว่าซั่น
อืม ค่ะ
ลูกสาวบอกอยู่
ลูกสาวว่าสิซื้อตัวใดแม่
เจ็ดสาม
โอ
กับเก้าสี่เพิ่นเลยว่าคันนี้แม่เว้าแล้วก็สิซื้อแต่เจ็ดสามว่าซั่น
้ แสดงว่าฝันลูกสาวมักอยู่แล้ว แล้วแม่ก็มาฝันบัดนี้เลขก็ตรงกันอีก
ลูกสาวเขาสิซื้ออยู่แล้วแม่นบัดนี้ก็เลยเว้าฟังเอ้ามึงได้เลขเจ็ดสามมันแต่ไสอันจักคันข้อยคิดอยากซื้อจั่งซี้มันสิออกว่าซั่นมันว่าบัดนี้หั้น
อืม
เอาแม่ก็ฝันก็เลยแก้ความฝันให้มันฟังมันเลยว่าอ้าวซั่นอีแม่ซื้อเด้อว่าซั่นคันอีแม่ฝันไปหาแม่ตู้ยามใดเรือนแม่ตู้แม่นอีแม่ซื้อเด้อว่าซั่น
ลูกสาวสั่งไว้ให้แม่ซื้อเด้อติ ครับ
เห็นเมียวั่งหนึ่งนี่ล่ะมันก็สิซื้อคือกัน
ก็สิบ่สวนกันอยู่บ่กับรถตู้หนึ่ง
แม่นบ่
อืม
เห็นแวบๆอยู่พ่อ
เออรถตู้
แม่น
โอ้ เพิ่งไปเมื่อกี้นี่เนาะ
ไปเมื่อกี้สวนกัน
อ่ะ
เอาเป็น
อยู่ดอก
ขอให้เดินทางปลอดภัยเด้อ
แนวทาง ครับ
ลูกสาวแม่หวานนะคะ เดินทางกลับกรุงเทพแม่นบ่จ้ะ
แม่น
กรุงเทพ
ผัวเฮ็ดงานอยู่ขอนแก่นนี่
อ๋อ แต่ว่าเพิ่นก็ดวงเฮงอยู่แล้ว แม่นบ่
แม่นอยู่
ถูกบ่อยอยู่แล้ว
เพิ่นถูกเรื่อยอยู่แต่ว่าช่วงนี้คันถามเลขพ่อแกก็สิบ่ค่อยซื้อแกว่าให้พ่อซื้อโลด
อืม ค่ะ
แกสิบ่ค่อยซื้อเลขนำพ่อดอก
จ้ะ
เลขลูกสั่งไว้นะให้ซื้อตัวนี้
เจ็ดสามตัวเดียว
ลูกบอกว่าจะได้แม่
ลูก ซื้อเด้ออีแม่เจ็ดสามอยู่ได้คนก็ว่าสิซื้ออยู่คันอีแม่มาเว้าคนเนี่ยมันสิซื้ออยู่มันโทรซื้อเอา
อ๋อ ค่ะแม่
เขาขับนั่นเป็นกระเป๋ารถเมล์แล้วเขาก็โทรใส่เจ้ามือเขา
ค่ะ ค่ะ
จ้ะ
อ่ะ เอาตัวเลขความฝันให้
อ่ะแม่
เอฟซี เบิ่งความฝันของคุณแม่หวานนะคะ
เพื่อซี่เป็นโชคดีมีโชคลาภถูกกันเนาะครับเนาะห้าสาม
เอฟซี
จ้ะ
สี่แนวทางสามตัวนะครับ
จ้ะ
แต่สองตัวคุณแม่ให้กันแขนนะครับสามสี่กับเจ็ดสามนะครับก็อย่าลืมไปกลับเอาเด้อครับเดือสามสี่สี่สามนะครับเจ็ดสามสามเจ็ดนะครับอ่ะสำหรับทะเบียนรถของคุณแม่นะครับสี่ตัวนะครับเจ็ดสองสามสี่ไม่ตำเล่าวพอดีบ้าง
<laughs>
มันก็มันก็ออกทั้งลาวทั้งไทยเด้ล่ะ
ครับ
เนาะวันที่สิบหกน่ะเนาะ
มันมีสี่โตนะแม่เนาะ
แม่น
กะเอาพิจารณาไว้ทั้งลาวทั้งไทย
อ้าว เลขออกสองเด้ทั้งเบิดทั้งไทยทั้งลาวแม่น
แมน อ่ะผู้ใดที่เข้ามานะคะ แคปหน้าจอนะคะ เป็นตัวเลขของคุณแม่หวานฝันนะคะ ถ้าชอบก็จัดขัดก็ผ่านย้ำเด้อพี่น้องเป็นแนวทางงวดนี้พ่อสปอร์ตบอกว่าเล่าพ่อฝัน แม่ก็เลยบอกว่าอีหยังเกาะ
แม่หวานฝัน
เจ้าว่าต้องซื้อว่างวดนี้
จ้ะบอกเพิ่นว่าบ่ให้ซื้อ
สั่งอีพ่อว่าจะได้เกาะ
ซื้อก็สิซื้อตัวนี้ล่ะพูดไป
ยายสิซื้อผู้เดียว
ไปซื้อน้ำกันนี่บ่พอ
บัดนี้อั่นเพิ่นก็เลยว่าเพิ่นละมักเลขตัวนี้ก็เลยให้ยายซื้อ
เออ
ค่ะ
ยายเป็นผู้ซื้อแล้วก็แล้วกันแล้วซุเที่ยก็เพิ่นซื้อแล้วยายก็เบิ่งเพิ่นซื้อแล้วก็จบ
อ่า
คือกัน
อ่าตัวใดแม่ที่ซื้อบอก เอฟ ซี นะจ๊ะ
ยายก็สิซื้อเลขสามตัวยายว่าสิซื้อห้าสามสี่แล้วก็สองตัวแล้วก็สามสี่แล้วก็
อืม
ไอ้เจ็ดสามยายสิซื้อแต่ว่ายายก็กลับไปกลับมาเบิดเด้อพี่น้อง
ค่ะ ค่ะ
บ่แม่นบ่กลับยายซื้อแล้วยายก็กลับคือเก่า
กันพลาดเนาะแม่เนาะจะบ่เสีย
โอเค
จ้า
เที่ยว
ไปกลับนำค่ะ
อ่ะ
อัน ยายโดนแล้วเด้ยายเล่นเลขช่วง
ครับ
เจ็บท้องหลายเที่ยแล้วเนี่ยซื้อ
นั้น
ครับ
เลขบ่กลับ
บ่กลับบ่ครับ
บ่แม่นยัน
ขอบคุณค่
ห้องโอ้ยเล
ยาย
ะ
มันถืออยู่ยายฝันยายได้เจ็ดศูนย์แต่ว่า
ยบ่ครับ
มันมีคนบอกว่าบ่บ่เอาลงลางมาสั่นมันออกแล้วมันมาอยู่ลาง
อ๋อ
<laughs> เสียสินเลยสามร้อยคูณสามร้อย
<laughs> อ่ะขอบคุณแม่หวานหลาย
สามร้อยนะ
ๆนะคะเอฟ
ยังเป็นมั่นใจเอาตรงๆนะยามใดก็ยามนั้น
ซีพร้อมเนาะโศกให้มานสุขูสุคนค่ะ
ก็ยายเลยเศร้าฟังความคนแล้ว
ใช้วิจารณญาณในการรับชม อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดกระดิ่งให้ด้วยนะคะ